สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะครับผม วันนี้แอดมินมีคลิปการ battle ระหว่างสองซูเปอร์สตาร์ของวอลเลย์บอลชายนะครับ นั่นก็คือแมนกฤษดาสมคเน แล้วก็แซกอัศนพันธ์นะครับผม ในการแข่งขันวอลเลย์บอล Thailand ลีกนะครับประเภททีมชาย เป็นการดวลหัวเสาระหว่างกฤษดาสมคเนกับแซกอัศนพันธ์นะครับ กับท่าตบสะบัดหน้า อื้อหือเอ๊ะสะบัดหน้ายังไง ไปดูกันเลยครับ
อนุรักษ์เสิร์ฟต้องแก้ไข อ่ะอยู่ที่พยัคฆ์เซนเซค่ะ ให้กฤษดาบิดมา ให้กฤษดาบิดมาลูกนี้หูยังเหนียวค่ะ แล้วสว่า แล้วสวนคืนเหมือนกันค่ะแม่อาสนพันธ์นะคะ
โอ้ลูก แม่ทางกฤษดาเนี่ย โชว์ท่ายากก่อนนะครับ ทั้งทั้งมือทั้งหน้าครับอัศนพันธ์เอาคืนทันทีเลยครับ ดูครับคุณผู้ชม นี่ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ โอ้โห shot of the day ไหวไหมครับคุณโบลูกนี้
โอ้นำแปดต่อสี่เลยค่ะ